ดำรงค์ พิเดชซัดเพิกถอนพื้นที่อุทยานทับลานอัปยศที่สุดจี้เศรษฐา ยกเลิก ดำรงค์ พิเดชค้านปรับปรุงแนวเขตป่าทับลานซัดมติคณะรัฐมนตรี 14 มีนาคม 66 เพิกถอนพื้นที่อุทยานทับลานอัปยศที่สุดจี้เศรษฐายกเลิกไม่งั้นลงชื่อถวายฎีกาวันที่ 9 กรกฎาคม 67 นายดำรงค์ พิเดชอดีตอธิบดีกรมอุทยานกล่าวถึงกรณีการปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน จะมีการจัดสรรเป็นพื้นที่ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ว่าเรื่องทับลานถือว่าจบไปแล้วเนื่องจากทางกรมอุทยานแห่งชาติมีการแก้กฎหมายใหม่สมัยก่อนจับกุมหมดยกเว้นคนจนที่ไม่มีที่ดินทำกินแต่ปัจจุบันพรบ.อุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 มาตรา 64 ระบุว่าราษฎรที่เข้าทำกินในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดั้งเดิมให้ทำกินต่อไปถึงลูกถึงหลานรวมพรบ.สัตว์ป่ามาตรา 21 ก็เช่นเดียวกันซึ่งมีการจัดระบบมาเรียบร้อยแต่ผู้ที่เดือดร้อนคือกลุ่มทุนสำหรับชาวบ้านก็ต้องการโฉนที่ดินซึ่งตนมองว่าหากออกในพื้นที่ทับลานได้ก็สามารถที่จะออกได้ทั่วประเทศนอกจากนี้ยังมีการให้ปฏิรูปที่ดินประเทศไทยตั้งมาจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีการตัดที่ดินส่วนไหนในอุทยานแห่งชาติให้กับหน่วยงานราชการยกเว้นโครงการในพระราชดำริหรือการทำอ่างเก็บน้ำซึ่งก็ยังคงดำเนินการได้ยากถือเป็นครั้งแรกตนถือว่าเป็นมติคณะรัฐมนตรีที่อัปยศที่สุดซึ่งเกิดขึ้นในช่วงจะมีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่นักการเมืองในพื้นที่ตัวเต็งมีการหาเสียงจะยกพื้นที่ให้ประชาชนจึงมีการยุให้นายกรัฐมนตรีเห็นชอบโดยมีการเสนอเป็นวาระจรและท้ายที่สุดในรัฐบาลสมัยที่ผ่านมาก็มีมติคณะรัฐมนตรีในประเด็นดังกล่าวออกมาขณะนี้ไม่เหลือพื้นที่ในการจัดเตรียมให้เป็นที่ดินทำกินเหลือเพียงแต่พื้นที่ของป่าและการนำพื้นที่ไปจัดสรรมองว่าไม่ถึงมือประชาชนแต่กลับอยู่ในมือของกลุ่มนายทุนซึ่งเรื่องนี้ตนคัดค้านและหากคณะรัฐมนตรียังทำเรื่องนี้ต่อตนจะดำเนินการถวายฎีกาต่อไปนอกจากนี้ในประเด็นการใช้แผนที่วันแมปมีทั้งด้านบวกและด้านลบตนคัดค้านมาโดยตลอดตั้งแต่มีการดำเนินการในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตซึ่งในขณะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีว่าจะถวายฎีกาหากมีการเซ็นวันแมปซึ่งขณะนั้นน.พลเอกประยุทธ์ไม่กล้าเซ็นมีการโยนเรื่องไปให้คณะกรรมการที่ดินแห่งชาติสิงหาคมทช.ซึ่งวันแมปที่ตั้งมาเพื่อจะเฉือนป่าอย่างเดียวทั้งที่ไม่มีที่ว่างพรบ.อุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 ออกมาแล้วซึ่งควรใช้พรบ.ดังกล่าวนี้โดยมาตรา 44 มีการกันพื้นที่ทำกินซึ่งก็สามารถทำได้ชั่วลูกช่วยหลานดีกว่าการปฏิรูปที่ดินซึ่งจะทำให้สามารถซื้อขายกันได้สามารถทำกินปลูกพืชอื่นๆแต่อย่าไปสร้างโรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่อุทยานหากพี่น้องประชาชนอยู่ในแนวเขตกั้นที่กำหนดไว้เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาทางภาครัฐก็มีการดูแล ให้ส่งเสริมทั้งเรื่องของน้ำสาธารณูปโภคเพียงแต่อย่านำพื้นที่ดังกล่าวไปขายต่อนายทุนและอย่าไปรุกล้ำเพิ่มเติมวันนี้ระบบราชการไทยมีทั้งระบบการเงินและระบบบุญคุณบ้านเมืองถึงได้ไลเทอร์กฎหมายกติกาดีหมดแต่ไม่ได้มีการยึดหลักการดำรงพิเดชค้านปรับปรุงแนวเขตป่าทับลานซัดมติคณะรัฐมนตรี 14 มีนาคม 66 เพิกถอนพื้นที่อุทยานทับลานอัปยศที่สุดจี้เศรษฐายกเลิกไม่งั้นลงชื่อถวายฎีกาวันที่ 9 กรกฎาคม 67 นายดำรงพิเดชอดีตอธิบดีกรมอุทยานกล่าวถึงกรณีการปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน จะมีการจัดสรรเป็นพื้นที่ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ว่าเรื่องทับลานถือว่าจบไปแล้วเนื่องจากทางกรมอุทยานแห่งชาติมีการแก้กฎหมายใหม่สมัยก่อนจับกุมหมดยกเว้นคนจนที่ไม่มีที่ดินทำกินแต่ปัจจุบันพรบ.อุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 มาตรา 64 ระบุว่าราษฎรที่เข้าทำกินในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดั้งเดิมให้ทำกินต่อไปถึงลูกถึงหลานรวมพรบ.สัตว์ป่ามาตรา 21 ก็เช่นเดียวกันซึ่งมีการจัดระบบมาเรียบร้อยแต่ผู้ที่เดือดร้อนคือกลุ่มทุนสำหรับชาวบ้านก็ต้องการโฉนที่ดินซึ่งตนมองว่าหากออกในพื้นที่ทับลานได้ก็สามารถที่จะออกได้ทั่วประเทศนอกจากนี้ยังมีการให้ปฏิรูปที่ดินประเทศไทยตั้งมาจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีการตัดที่ดินส่วนไหนในอุทยานแห่งชาติให้กับหน่วยงานราชการยกเว้นโครงการในพระราชดำริหรือการทำอ่างเก็บน้ำซึ่งก็ยังคงดำเนินการได้ยากถือเป็นครั้งแรกตนถือว่าเป็นมติคณะรัฐมนตรีที่อัปยศที่สุดซึ่งเกิดขึ้นในช่วงจะมีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่นักการเมืองในพื้นที่ตัวเต็งมีการหาเสียงจะยกพื้นที่ให้ประชาชนจึงมีการยุให้นายกรัฐมนตรีเห็นชอบโดยมีการเสนอเป็นวาระจรและท้ายที่สุดในรัฐบาลสมัยที่ผ่านมาก็มีมติคณะรัฐมนตรีในประเด็นดังกล่าวออกมาขณะนี้ไม่เหลือพื้นที่ในการจัดเตรียมให้เป็นที่ดินทำกินเหลือเพียงแต่พื้นที่ของป่าและการนำพื้นที่ไปจัดสรรมองว่าไม่ถึงมือประชาชนแต่กลับอยู่ในมือของกลุ่มนายทุนซึ่งเรื่องนี้ตนคัดค้านและหากคณะรัฐมนตรียังทำเรื่องนี้ต่อตนจะดำเนินการถวายฎีกาต่อไปนอกจากนี้ในประเด็นการใช้แผนที่วันแมปมีทั้งด้านบวกและด้านลบตนคัดค้านมาโดยตลอดตั้งแต่มีการดำเนินการในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตซึ่งในขณะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีว่าจะถวายฎีกาหากมีการเซ็นวันแมปซึ่งขณะนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่กล้าเซ็นมีการโยนเรื่องไปให้คณะกรรมการที่ดินแห่งชาติสิงหาคมทช.ซึ่งวันแมปที่ตั้งมาเพื่อจะเฉือนป่าอย่างเดียวทั้งที่ไม่มีที่ว่างพรบ.อุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 ออกมาแล้ว ซึ่งควรใช้พรบดังกล่าวนี้ โดยมาตรา 44 มีการกันพื้นที่ทำกิน ซึ่งก็สามารถทำได้ชั่วลูกช่วยหลานดีกว่าการปฏิรูปที่ดิน ซึ่งจะทำให้สามารถซื้อขายกันได้สามารถทำกินปลูกพืชอื่นๆ แต่อย่าไปสร้างโรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่อุทยานหากพี่น้องประชาชนอยู่ในแนวเขตกั้นที่กำหนดไว้เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาทางภาครัฐก็มีการดูแลให้ส่งเสริมทั้งเรื่องของน้ำสาธารณูปโภคเพียงแต่อย่านำพื้นที่ดังกล่าวไปขายต่อนายทุนและอย่าไปรุกล้ำเพิ่มเติมวันนี้ระบบราชการไทยมีทั้งระบบการเงินและระบบบุญคุณบ้านเมืองถึงได้ไลเทอร์กฎหมายกติกาดีหมดแต่ไม่ได้มีการยึดหลักการที่ 14 มีนาคม 66 ได้นายดำรงกล่าวว่ามติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวสามารถยกเลิกได้พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีมีมติเมื่อปี 40 จากนั้นในปี 41 ก็มีการยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีขอให้ไปดูให้ดีอย่าเข้าข้างนายทุนขอให้ช่วยคนยากจนตรงจุดและรักษาประโยชน์ของประเทศชาติซึ่งพื้นที่ส่วนนี้เป็นมรดกโลก 2.6 แสนไร่เฉือนไปยังไม่มีเหตุผลไม่มีการแยกปลาออกจากน้ำส่วนที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่มีการเอื้อนายทุนนั้นนายกรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรแล้วรีสอร์ทที่เกิดขึ้นเป็นของใครตาสีตาสาสร้างขึ้นได้เองหรือไม่พร้อมย้ำว่าหากท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้ยังมีการเดินหน้าต่อตนจะดำเนินการถวายฎีกาพร้อมเชิญชวนราษฎรทั่วประเทศให้ร่วมลงชื่อถวายฎีกาเพื่อชี้ให้เห็นว่าขบวนการนี้ไม่ชอบมาพากลอย่างไรส่วนพื้นที่ 2.6 แสนไร่ที่เป็นประเด็นปัจจุบันสภาพเป็นอย่างไรนายดำรงยอมรับว่าอาจจะไม่ได้เป็นป่าทึบมีต้นไม้เป็นหย่อมๆที่ซื้อไว้ไม่ได้มาทำก็มีต้นไม้ขึ้นซึ่งส่วนใหญ่การทำกินคือไปเช้ากลับค่ำกลางคืนสัตว์ป่าสามารถเดินได้แต่วันนี้มีการเปลี่ยนเป็นโรงแรมรีสอร์ทไฟสว่างทั้งคืนธรรมชาติแปรเปลี่ยนและอุโมงค์ทับลานสัตว์ที่ไหนจะเดินเนื่องจากไฟสว่างทั้งคืนแต่ยอมรับว่าป่าเสื่อมโทรมแต่หากเราไม่ทำอะไรป่าก็สามารถที่จะฟื้นคืนกลับมาได้ซึ่งตรงจุดนั้นเป็นพื้นที่แนวกันชนระหว่างเขาใหญ่และทับลานซึ่งสัตว์จะต้องเดินผ่านไปมาและมองว่าหากมีการปฏิรูปที่ดินเกิดขึ้นมีเจ้าของเดิมถือครองไม่เกิน 10% นอกนั้นคือเปลี่ยนมือทั้งหมดแล้วซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้ตนมองว่าชาวบ้านได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่องเพราะปัจจุบันทำกินในพื้นที่อุทยานไม่มีใครจับกุมหากมีการปฏิรูปที่ดินจะได้รับโฉนดและสามารถนำไปขายซึ่งเรื่องนี้จะโทษชาวบ้านไม่ได้เพราะต่างก็อยากได้สิ่งที่ดีกว่าทั้งนั้นส่วนประเด็นที่หลายคนมองว่าหากมีการจัดสรรที่ดินให้ประชาชนอาจเป็นเพียงทางผ่านแต่ท้ายที่สุดแล้วที่ดินจะไปอยู่ในมือของนายทุนนั้นนายดำรงบอกว่าแน่นอนดูกรณีตัวอย่างม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ชาวม้งที่ไหนจะมาก่อสร้างโรงแรมหรือแม้กระทั่งภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ชาวบ้านที่ค้าขายปลูกกะหล่ำปลีจะเอาเงินที่ไหนไปสร้างและพื้นที่ทับลานก็เช่นเดียวกันมีการใช้นอมินีมีการใช้ชื่อคนอื่นมาดำเนินการให้ขนาดยังไม่ทำอะไรก็มีการไปโฆษณาเรื่องโอโซนดีเอาไว้แล้ว